เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตรี ศุภฤกษ์ สถาพรผล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า และพันเอก สมัย ขำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ได้นำแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม ราย โดยได้มอบผ้าห่มกันหนาว ยาสามัญประจำบ้าน และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ พร้อมทั้งจัดชุดจิตอาสาทำความสะอาดบ้าน และทำแนวกันไฟรอบๆบ้านผู้ป่วยติดเตียง ณ บ้านขุนฝาง หมู่ที่ ห้า ตำบลขุนฝาง อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เนื่องในห้วงปัจจุบัน ความกดอากาศสูงเข้าปกคลุมพื้นที่ ทำให้อากาศเย็นขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนี้ ชุดรณรงค์ไฟป่าหมอกควัน มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ได้ร่วมลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ และประสานขอความร่วมมือผู้ใหญ่บ้าน ได้แจ้งเตือนประชาชนให้งดเผาทำลายป่า เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี